ถ้าพูดถึงเรื่อง AI หลายคนก็อาจจะมองว่า AI เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ บ้างก็บอกว่าเป็นผู้ช่วย บ้างก็บอกว่าช่วยลดต้นทุนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโมเดล business ใหม่ๆด้วยนะคะ แต่อีกมิติหนึ่งเชื่อหรือเปล่ามีผลสำรวจที่บอกว่า AI ทำให้คนที่ใช้ AI ทำงานแบบมีความสุขมากขึ้นนะคะ เรื่องนี้ค่ะเป็นดัชนีความสัมพันธ์กับการทำงานของทาง HP นะคะประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งบอกว่าคนที่ใช้ AI ช่วยในการทำงานจะมีความสุข แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับการทำงานมากกว่าคนที่ไม่ใช้ AI นะคะ ซึ่งการศึกษานี้เป็นการศึกษาจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เป็นการศึกษาครั้งที่ สอง แล้วค่ะ ดัชนีที่ชื่อว่าความสัมพันธ์กับการทำงานของ HP พบว่าคนที่ใช้ AI นะคะ ถ้าไปเทียบแล้วเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความสัมพันธ์กับงานดีกว่าคนที่ไม่ใช้ถึง สิบเอ็ด คะแนนด้วยกัน แล้วก็การมีการใช้งาน AI ในกลุ่มคนทำงานเนี่ยนะคะ พบว่าความรู้ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ถ้าเทียบจากปีก่อนอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แปลว่าดีทั้งในแง่ของประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ดีในแง่ของความสุขและความสัมพันธ์ด้วยในการสำรวจครั้งนี้นะคะ ผลการศึกษายังมีข้อมูลที่สำคัญอีกหลายด้านด้วยกัน อย่างแรกคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานที่รู้มีความรู้หลากหลายจากอุตสาหกรรมทั่วโลกนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับงานนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้อาจจะไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่มมาจากปี สองพันยี่สิบสาม แค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้นเองนะคะ แปลว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับงานเนี่ยอาจจะแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนประเด็นที่สอง คือผู้ที่ใช้ AI เนี่ยมีความสุขกับความสัมพันธ์กับงานมากกว่าผู้ที่ไม่ใช้ สิบเอ็ด คะแนนอย่างที่บอกไป แล้วก็ สองในสาม ของคนทำงานนะคะ ในคนที่มีความรู้เนี่ยต้องการประสบการณ์ทำงานที่ปรับตัวเข้ากับบุคคลแล้วก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่ายินดีจะลดเงินเดือนเพื่อให้ได้มาซึ่งประสบการณ์ที่มากขึ้นนะคะ มีเพียง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มั่นใจในทักษะมนุษย์ของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าไปดูแล้วผู้นำที่เป็นผู้หญิงกลับมีความมั่นใจมากกว่าผู้นำที่เป็นผู้ชายในทักษะมนุษย์ของตัวเองค่ะ เรื่องนี้นะคะประธานแล้วก็ ซี อี โอ ของทาง HP บอกว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างโซลูชันแล้วก็ประสบการณ์การทำงานที่ตอบสนองความต้องการของคนวัยทำงานช่วยให้แรงงานเนี่ยสะสมความสำเร็จได้ทางด้านอาชีพแล้วก็ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ ดังนั้น AI อย่างที่บอกไปว่าจะไม่ได้ช่วยแค่เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แต่ว่าเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุข ความพึงพอใจ แรงจูงใจให้กับพนักงานแล้วก็ผู้นำองค์กรอย่างต่อเนื่องด้วย ประสบการณ์การทำงานที่เป็นส่วนตัวการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพนักงานด้วยกันเอง การศึกษานี้ถือว่าเป็นดัชนีที่สะท้อนความสัมพันธ์การทำงานของ HP นะคะ แล้วก็มองว่าตอนนี้พนักงานในกลุ่มคนทำงานที่มีความรู้เนี่ยเขามุ่งเน้นการปรับตัวให้กับตัวเองมีประสบการณ์มากขึ้น โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นเรื่อง privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวเขาก็เริ่มให้น้ำหนักมากขึ้นด้วย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ทำแบบสำรวจนี้นะคะบอกว่าถ้าประสบการณ์การทำงานเนี่ยสามารถไปปรับใช้ให้ตรงกับความต้องการส่วนตัวของพวกเขาได้ เขาก็จะมีส่วนร่วมในการเติบโตของบริษัทมากขึ้นนะคะ และ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อว่าจะช่วยทำให้สุขภาพจิตกับร่างกายของเขาดีขึ้นด้วย หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าจะมีแรงจูงใจที่จะอยู่กับนายจ้างนานขึ้น ถ้าประสบการณ์ทำงานตรงกับประสบการณ์ส่วนตัวที่เขาต้องการนะคะนอกจากนี้นะคะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนทำงานรู้สึกยินดีนะคะที่จะขอลดเงินเดือนตัวเองลงบ้างค่ะเพื่อให้ประสบการณ์ทำงานที่ออฟฟิศหรือว่าการทำงานของเขาเนี่ยเข้ากับความต้องการส่วนตัวของเขาแล้วก็โดยเฉลี่ยนะคะกลุ่มนี้เขาบอกว่ายอมลดเงินเดือนถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อให้ได้ประสบการณ์ที่ตรงกับความต้องการแต่ถามว่าคนกลุ่มไหนยอมลดเงินเดือนมากที่สุดนะคะถ้าต้องแลกกับประสบการณ์ที่ดีมากขึ้นคำตอบคือคนกลุ่ม Gen Z นะคะเขายินดีจะลดเงินเดือนมากถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็พบว่าการใช้ AI ในการทำงานเนี่ยช่วยให้กลุ่มคนทำงานที่มีความรู้อยู่แล้วเนี่ยนะคะประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้นทำให้พวกเขามีความสุขมากขึ้นแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับงานมากกว่าคนที่ไม่ใช้ AI ด้วยส่วน AI นะคะยังทำให้พนักงานสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็ปรับสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานได้อีกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ใช้ AI บอกนะคะว่า AI เนี่ยช่วยให้พวกเขาจัดการกับชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวได้ดีขึ้น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าช่วยให้ความเข้าใจในอาชีพของพวกเขาง่ายขึ้นทำให้เขามีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงานนั่นเองนะคะโดยสรุปแล้วค่ะดัชนีนี้ก็ทำให้เห็นนะคะว่าความสัมพันธ์ของคนทำงานเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่มิติของประสิทธิภาพงานเท่านั้นแต่ว่ามีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกันแล้วก็ AI ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ทั้งสองมิติเลยนะคะทั้งเรื่องของการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ในด้านของความสัมพันธ์และความสุขในการทำงานแล้วก็รู้สึกมีความหมายกับงานที่ทำด้วยนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ